สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของดาราชื่อดังในอดีตอย่างคุณภิญโญทองเจือ ชื่อภิญโญทองเจือเป็นทั้งชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วก็เป็นชื่อที่ใช้ในวงการบันเทิงด้วยนะครับคุณภิญโญทองเจือมีชื่อเล่นว่าออสเป็นพี่ชายคนละแม่ของอาจารย์เผ่าทองทองเจือนักประวัติศาสตร์นักโบราณคดีและวิทยากรด้านศิลปะวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์คุณภิญโญเกิดเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมปี 2488 ปัจจุบันอายุได้ 79 ปี เรียนจบชั้นม.8 ที่โรงเรียนโรจน์เสรีอนุสรณ์จากนั้นก็ได้ไปเรียนต่อระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยการพาณิชย์ลองบีชแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาคุณภิญโญทองเจือก้าวเข้าสู่วงการตั้งแต่ปี 2500 ตอนนั้นคุณภิญโญอายุได้ 12 ปีแล้วก็ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องเหมันจำพรากแสดงเป็นพระเอกตอนเด็กแต่พอถ่ายทำเสร็จหนังเรื่องเหมันจำพรากกลับไม่ได้ออกฉายคุณภิญโญในวัยเด็กก็เลยไม่ได้แจ้งเกิดนะครับแต่หลังจากนั้นวันเวลาผ่านไปนานถึง 16 ปีก็คือปี 2516 คุณภิญโญในวัยหนุ่มที่มีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาดีกรีหนุ่มนักเรียนนอกคุณภิญโญในวัย 28 ปีพอกลับมาถึงเมืองไทยก็ได้รับการชักชวนจากคุณเทิงสติเฟื่องให้มาแสดงละครโทรทัศน์สังกัดคณะสีไทยการละครซึ่งละครเรื่องแรกที่แสดงก็คือเรื่องริษยาทางช่อง 4หลังจากนั้นคุณภิญโญทองเจือก็มีผลงานการแสดงละครเรื่องที่2ตามมาในปี 2517 ก็คือเรื่องเขมรินอินทิราหลังจากนั้นเป็นต้นมาคุณภิญโญก็มีผลงานการแสดงละครออกมาอย่างต่อเนื่องซึ่งก็จะมีละครออกมาปีละ 3-4 เรื่องด้วยกันจนมาถึงปีที่หยุดรับงานแสดงก็คือปี 2543 กับละครเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องพันท้ายนรสิงห์ทางช่อง 7 รวมๆแล้วคุณภิญโญมีผลงานการแสดงละครมากกว่า 30 เรื่องคุณภิญโญได้ก้าวเข้าสู่วงการการแสดงภาพยนตร์เมื่อปี 2516 จากการชักชวนของท่านมุ้ยหรือหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลซึ่งท่านมุ้ยก็รู้จักกับคุณภิญโญตั้งแต่สมัยที่เรียนอยู่ที่สหรัฐอเมริกาด้วยกันท่านมุ้ยจึงได้ติดต่อให้คุณภิญโญมาแสดงภาพยนตร์ที่สร้างจากนวนิยายชื่อดังของสุวรรณีสุคนธาก็คือเรื่องเขาชื่อการเขาชื่อการออกฉายเมื่อปี 2516 ซึ่งคุณภิญโญก็รับบทเด่นประกบกับพระเอกชื่อดังก็คืออาเอกสรพงษ์ชาตรีและคุณนายนาชีวนันท์ด้วยรูปร่างที่สูงโปร่งหน้าตาหล่อเหลาคมเข้ม จึงทำให้คุณภิญโญทองเจือรับบทพระเอกเต็มตัวแล้วก็ประกบคู่กับคุณนายนาชีวนันท์ในภาพยนตร์เรื่องนิทราสายัน หลังจากนั้นคุณภิญโญก็ได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ออกมาอย่างต่อเนื่องซึ่งก็จะมีทั้งบทพระเอกพระรองบทร้ายคุณภิญโญมีผลงานการแสดงภาพยนตร์ประมาณ10 กว่าเรื่องเท่านั้นผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายก่อนที่จะออกจากวงการก็คือเรื่องแม่เบี้ยในปี 2544 ซึ่งก็จะรับบทพ่อของนางเอกนะครับพอออกจากวงการคุณภิญโญก็หันไปทำธุรกิจส่วนตัวหลายอย่างจนประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากคุณภิญโญและครอบครัวจึงมีความเป็นอยู่ระดับเจ้าสัวคนหนึ่งซึ่งก็จะร่ำรวยเป็นอย่างมากนะครับสำหรับชีวิตส่วนตัวนะครับได้สมรสกับคุณนิติการทองเจือซึ่งก็จะมีลูกที่อยู่ในวงการบันเทิง2คนนะครับก็คือคุณพีททองเจือคนนี้เป็นพระเอกที่ดังมากนะครับต่อมาก็คืออดีตนางเอกดังก็คือคุณน้ำผึ้งพานุชนาถทองเจือ แล้วก็มีลูกกับอดีตนางเอกชื่อดังอย่างคุณจีราวัฒน์จารุวิจิตรอีกหนึ่งคนเป็นผู้ชายนะครับแล้วก็มีลูกกับคุณณัฐการเศรษฐบุตรก็คือคุณสายฟ้าเศรษฐบุตรอดีตพระเอกดังในยุค 90 ที่มีผลงานดังๆหลายเรื่องอย่างเช่นเรื่องทางโค้งชิงช้าชาลีข้าวเปลือกซึ่งในตอนนี้คุณสายฟ้าก็ได้หันหลังให้กับวงการบันเทิงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเรื่องราวโดยย่อของคุณภิญโญทองเจือพระเอกชื่อดังในอดีตนะครับ